สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูพลอยพาเรียนค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านหนังสือภาษาพาทีกันค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย และภาษาพาทีที่เราจะฝึกอ่านกันในวันนี้ เป็นภาษาพาทีบทที่ 6 เรื่องโรงเรียนลูกช้าง เมื่อนักเรียนนำหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาแล้ว เปิดไปหน้าที่ 58 กันค่ะ อ่านสะกดคำ โถยา พยัญชนะ สระ สะกดว่า อ่านว่า ถอถุง สระโอ ถอโอโถ ยอยักษ์ สระอา ยออายา โถยา เปียคู่ พยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ สะกดว่า อ่านว่า ปอปา สระเอีย ปอเอียเปีย คอควาย สระอู ไม้เอก คออูคู ไม้เอกคู่ เปียคู่ ฝึกอ่านเขียนคำ ใบบัว บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ตัวเตี้ย ตออัวตัว ตอเอียเตียไม่โทเตี้ย ตัวเตี้ย เลียมือ ลอเอียเลีย มออือมือ เลียมือ ถือไว้ ถออือถือ วอไอไวไม่โทไว้ ถือไว้ ไม่มา มอไอไม่ไม่เอกไม่ มออามา ไม่มา หาทั่ว หออาหา ทออัวทัวไม่เอกทั่ว หาทั่ว หัวไก่ หออัวหัว กอไอไก่ไม่เอกไก่ หัวไก่ ไข่กา ขอไอไข่ไม่เอกไข่ กออากา ไข่กา ตาวัว ตออาตา วออัววัว ตาวัว ตัวโต ตออัวตัว ตอโอโต ตัวโต โถยา ถอโอโถ ยออายา โถยา ขาเสีย ขออาขา สอเอียเสีย ขาเสีย เปียคู่ ปอเอียเปีย คออูคูไม่เอกคู่ เปียคู่ ยูยี่ ยออูยูไม่เอกยู ยออียีไม่เอกยี่ ยูยี่ ที่นา ทออีทีไม่เอกที่ นออานา ที่นา ใบบัวตัวเตี้ยเลียมือถือไว้ไม่มา หาทั่วหัวไก่ไข่กาตาวัว ตัวโต โถยาขาเสีย เปียคู่ ยู่ยี่ที่นา อ่านคล่องร้องเล่น ฝึกจูงหาง ฝออึกอฝึก จออูงอจูง หออางอหาง ฝึกจูงหาง บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการฝึกอ่านไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกอ่านกันเยอะๆนะคะ จะได้อ่านได้เก่งขึ้นค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย